เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 เฮ้ยเฮีย
โอ้เขาตายแล้ว
คุย คุยเอ้ย
อย่ายุ่งครับ
อย่ายุ่งครับด้วย
แล้วสรุปจะไปไหน
ไม่เองอาจจะไปไหนขับรถเดี๋ยวน้ำมันก็หมดแล้วก็เดินกลับอยู่ดี
ไม่หมดไม่หมดเติมมาเต็ม
รักพี่รักพี่
เคยไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ขอกลับไปเล่นไพ่อีกรอบนึงได้ป่ะพันหนึ่งก็ได้มา
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ถ้าเกิดแทงถูกเป็นสองพันไง
ไม่เอา
โอเคไหม
ไม่โอเคเองพูดเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาหรือไงการพนันไม่ทำให้ใครรวยหรอกนะ
แต่พี่เฉินรวย
ถ้าพี่เฉินเลยพี่เฉินจะเก็บตังค์แก๊งทำไม
ไม่อันนั้นก็ส่วนกลาง
ไม่ก็รวยก็ออกให้สิ
ไม่ก็พี่เฉินบอกว่าถ้าไม่เก็บพวกมึงก็ไม่ทำงาน
ปกติเองก็ไม่ทำงานอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็เนี่ยแหละทำงานอยู่
ไม่เองไม่เคยทำงานเองวันๆยืนอยู่แค่กระดาษเขียวกับสอนอกับโรงพยาบาล
อุ้ย เฮ้ยด่าเลยอย่างนี้เลยเหรอ พูดแรงไปเปล่า
ไม่ได้ด่า อันนี้คืออะไร
อันนี้เดี๋ยวกูวางงานให้มันมาเลยน้อง
คืออะไร
พูดแรงไปเปล่า
อันนี้คือมันเหรอ ขอโทษละกันก็พูดเรื่องจริงใครจะไปรู้ว่างอนอ่ะ ขอโทษได้ไหม
อันนี้เดี๋ยวกูวางงานให้น้อง
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
รับรองว่ามึงมามึงต้องบอกว่าขอบใจพี่เฉิน
เออก็ขอโทษแล้วนี่ไง ข้าก็ไม่ได้ว่าซะหน่อยข้าแค่พูดเรื่องจริง ไม่ละมันข้าทำไมอ่ะ
โอเคพรุ่งนี้ก็อย่ามาคุย
<laughs> ดีกัน
ไม่อะ
ไม่ ดีกันได้ไหม
ไม่
ไม่อะ ข้าผิดหลายแรงขนาดนั้นเลยหรือไง
เสียความรู้สึก
เดี๋ยวความรู้สึกหรอ ขอโทษได้เปล่า
ไม่อะ ไม่อุ้มอะ
มา
ไม่เอา
ขอโทษได้ไหม
ไม่อะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เชี่ย
ไม่อะ
ก็บอกว่าไม่ตั้งใจไง
ไม่อะ
เออ
มันก็แยกกันตรงนี้แหละ เดี๋ยวเขาไปทำอย่างอื่น
อะไรนะ
แยกกันตรงนี้แหละ
กลับไงอ่ะ
เดี๋ยวเธอกลับเองอะ
ก็จะเป็นอะไรก่อน
เสียความรู้สึก
ก็บอกว่าขอโทษนี่ไงขอโทษละกันดีกันได้ไหม
ไม่ อย่ามายุ่งกับคนไม่ทำงานเลย
ปกติก็ไม่เห็นซึมนี่ ทำไมวันนี้ซึมอ่ะ
พูดบ่อยๆก็ไม่ชอบ
ดีกันขอโทษละกันต่อไปจะไม่พูดเรื่องจริงแล้ว ก็ไม่ทำงานก็ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ไม่ทันแล้วแต่มาพูดทำไมเนี่ย
เอ้า ไม่ได้ด่าซะหน่อยคิดมาก
พี่ระดา พี่เฉินก็เพิ่งด่ามาว่าวันๆไม่ทำอะไรยืนแต่กระหลาดเขียว
ก็บอกปฏิว่าคืองาน
มีแต่คนด่า
เอ้า
ไม่มีคนเข้าใจ
ตามมาเฉยเลยว่า
ขนาดเองก็ไม่เข้าใจ
ไม่ก็ข้าเข้าใจข้าเข้าใจว่าการยืนเฉยๆคืองานของ
ใช่ปะมันพูดเองปะวะ เวลาเอ๊ะ เวลาเจ๊เรียกนุ่มนิ่มมันเรียกว่าเองปะมันเรียกว่าเองปะวะใช่ปะมันเรียกว่าเองหรือเรียกว่าเธอวะ มันเรียกว่าเองหรือเรียกว่าเธอนะเองปะวะใช่ปะ
มันเป็นเด็กเลยวะ
ข้าไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไร
เวลามาพูดแบบนี้
ขอโทษได้ไหม ไปแล้ว
ไม่เอา ไม่
ขอโทษ
มาว่าแล้วก็มาขอโทษ
เอ้าข้าไม่รู้ว่ามันก็เองจะแบบว่า เซนซิทีฟอะ
ข้าไม่ชอบที่เอ็งพูดแบบนี้
ข้าไม่รู้เองจะเซนซิทีฟนี่นะ
พี่เฉินก็เพิ่งด่ามาเอ็งก็มาด่าเพิ่มอีก
พี่เฉินให้หรือเปล่า เดี๋ยวข้าไปบ่นพี่เฉินให้ก็ได้
มันเป็นงานของแก๊ง
เองไม่ได้เอาอะไรของแก๊งมาซะหน่อยเงินก็จ่ายทำไมจะไม่จ่ายเมื่ออาทิตย์เองไม่อยู่ข้าก็จ่ายเขาจะบ่นเองทำไม
แต่ค่าเพลงข้าไม่มีจ่าย
ค่าเพนไม่มีจ่าย
ข้าให้พี่เฉินไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
ข้าต้องรอตังค์ที่พี่สกอตจ่ายเพราะพี่สกอตสั่งของไว้ยังไม่จ่ายตังค์เองก็ต้องรอบอกพี่เฉินว่ารอได้หรือเปล่า
พี่เฉินบอกว่ารอได้แต่มีดอก
ฮะ อะไรนะ
พี่เฉินบอกรอได้แต่ว่ามันจะมีดอกเพิ่ม
หลอกเท่าไหร่ รวมดูไว้รวมแดงแดงมีเรื่อง
แล้วนี่มีเรื่องอีกแล้วเนี่ย
ขยันมีเนาะ
พี่เฉินเรียกไปด่าแน่เลย ไม่มีตังค์จ่ายค่าเพลง
ไปคุยกับพี่เฉินให้
ไม่เอาเดี๋ยวโดนด่า เพิ่งโดนด่ามา
ก็เดี๋ยวไปคุยกับพี่เฉินให้ว่าเองจะงอแงทำไม
ไม่เอามึงโดนด่ามาไม่อยากโดนด่าอีก
เจอค่ะ เรามีเหตุผลผู้ใหญ่ฟังเราเสมอแหละ
มึงโดนพี่เฉินด่ามาว่ามึงเป็นเด็ก
บอกพี่เฉินเอาเองออกแก๊ง
ไม่เอาไม่อยากออก
รับรองไม่มีใครด่าเอ้า ก็ไม่อยากโดนด่าแต่เราไม่ทำงาน
ไม่เอาข้าไม่อยากออก ข้ารักพี่เฉิน
เอ้าก็ข้าก็ทำแทนนี่ไง
ไม่เอาข้ารักพี่เฉิน
ข้ารู้
เฮ้ยแสดงว่าไอ้ติ๊บมันเคยแบบไม่เอากูมาด่าเสียหายวะ
จะไปยังไง ที่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แลนแดง ตัวนี้ไม่ใช่แลนแดง
แดงหรือฟ้า
ตรงนี้ไม่ใช่แลนแดงนะ
แล้วแดงหรือฟ้า
เอ้ยเอ้ยโหลมีเซียนเปล่าเซียน
นี่
มีเซียนแถวนี้เปล่าครับ
แดง confirm
ใครมีเซียนบ้างครับ
มีเซียนไหมมีเซียนไหม
แดง
นี่เองเล่นไพ่ต่อหน้าข้าเลยเหรอ
แดง ใครแทงแดงก็รวย
แดงเหรอ
แดงห้าพัน ใครเชื่อก็รวย ถ้ารวยขอตังค์ด้วยนะ
โอ้โหรวยจริงด้วย
บอกแล้วให้โชค
ตานี้ละตานี้ละตานี้ละ
เอ้ยอะไรตานี้ตานี้ตานี้มา
แดงอีก
อะไรนะ
แดง
แดงอีกได้
แดงจริงเหรอ
นี่ข้าพูดเองไม่ฟังเลยใช่ไหม
แดงจริงเปล่า แดงจริงเปล่า
เฮ้ย แดงจริง
ถ้าไม่จริงอะ
เฮ้ย ถ้าใครถูกขอตังค์เลยดิ จะเอาตังค์ไปจ่ายแก๊ง
ถูกที่เธอ
ข้าไม่ได้บอกว่าจะไม่ทำให้ซะหน่อย
โอ้ชิบหาย
ไม่เป็นไร
โอ้โห
ข้าหาเองก็ได้
สามคนเลยเหรอ
สวย
เกินไปปะนี่
ข้าพูดอะไรเองจะไม่ฟังใช่ไหม
เฮ้ยขอบคุณมากเซียนขอบคุณมากเซียน
เฮ้ยขอตังค์หน่อยดิใครถูกขอตังค์หน่อย
ไอ้ไอ้เซียนอยู่ไหนเซียน
ใครถูกขอตังค์หน่อย
เซียนคนไหนวะใครคือเซียนวะ
นี่
เฮ้ยเซียนเซียนมาต่อดิเซียนเซียนมาต่อมามามา
เอ็งจะพูดตอนนี้ทำไมเดี๋ยวเขาก็แกล้งสภาหรอก
ข้าขอตังค์หน่อยข้าขอตังค์ได้ไหม
มาต่อมามามา ได้ได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
จะเอาเงินไปจ่ายแก๊งไม่มีตังค์แล้ว
เฮ้ยเซียนเซียนอันนี้ลงอะไรดี
น้ำเงิน
น้ำเงินหนอดใบ
ถ้าถูกขอตังค์ได้ไหม
เอาผมลงแค่ตาละพันน่ะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีเงินจ่ายแก๊ง ห้าพัน
ฮะโอ้ยเออหืผมลงตาละพันอยู่เลยน้องชาย
งั้นขอ ขอสองพันก็ได้
อ่าสองพันอ่ะถ้าถูกนะถ้าถูกตานี้นะ
ต่อหน้าข้าเองยังเล่นไพ่ได้ลง
ถ้าถูกตานี้นะ
ข้า
โอเ
เฮ้ยมันต้อง
ไม่ได้เล่นข้ามาขอ
ค
จั่วปะ
ตังค์
จั่วโอ้โหหน้าหี
น่าเสีย
โอ้โหสุดยอด
เห็นไหม
ทำไมอะมันจั่วเหรอทีมตรงข้ามอะ
ก็บอกแล้ว
ใช่
ใช่เหรอผมนึกว่าเสียแล้วเมื่อกี้
เห็นไหมบอกแล้ว
เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหเอาเอาเบอร์มาเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
สามสามหกขอตังค์หน่อยสามสามหกจะเอาไปจ่ายแก๊ง สามสามหก สามสามหกกูบอกสามสามหก
อะไรนะสามสามหก
สามสามหก
สามสามหกเหรอ
ใช่
ไปแล้วขอบคุณมาก
มีใครถูก
ข้าไม่พูดแล้ว
มีใครถูกขอตังค์อีกได้ไหมใครที่ถูกอะ
แล้วแต่เองเลยแล้วกัน
ว่าข้าจะเอาเงินไปจ่ายพี่เฉิน ข้าไม่มีตังค์
ข้าเองเองไม่มีตังค์แต่ข้าบอกอะไรเองก็ไม่ฟังอยู่ดี
ฟัง แป๊บนึงนะ
โห ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลว่าไง
โอ้โหไม่รับโทรศัพท์เลย
เออพอดียุ่งอยู่ปลอมตัวอยู่อะไรว่าไง
มีเรื่องมีเรื่อง
มีเรื่องอะไรวะ
คือผมมันจะไปเออไปไปทำทรงตึงอ่ะไปทำทรงตึงอ่ะ
แล้วไงต่อ
คือตีหิ้วเขาจะเอาลูกผมเข้าแก๊งผมจะไปทำทรงตึงเช็คหน่อยเช็คหน่อย
เออเออไปดิเดี๋ยวกูรีบไป
ไปปะ
ไปดิ
เออเอาปะ
พี่เฉินโทรมาด่า
พี่เฉินเบอร์อะไร
ไม่เอา ไม่อยากโดนด่าเพิ่ม ขอหมื่นหนึ่งได้ไหมเอาไปจ่าย เดี๋ยวน้อยจ่ายก่อนก็ยังดี
ไม่ ไม่ใช่ข้าไม่ได้ถือตังค์ไว้เลย
ไม่งั้นข้าก็ต้องโดนพี่เฉินบ่น
ข้าฝากไว้ที่พี่แพทอะล้านหนึ่งข้าไม่ถือตังค์ไว้เพราะเดี๋ยวข้าใช้
งั้นข้าจะเอาที่ไหนจ่าย
มันต้องรอพี่แพทกลับมาก่อน
ข้าโดนพี่เฉินแน่ ห้าพันได้ไหม
ไม่ก็บอกอยู่ว่าข้าไม่ได้ถือตังค์ไว้เลย ข้ามีในตัวอยู่สามพันมั้งเนี่ย
ไม่งั้นข้าโดนด่าแน่ ยังไงก็โดนเพิ่งโทรมาเมื่อกี้เอง พี่เฉินบอกว่ามึงไปเอาเงินนานเนาะมึงโกหกใช่ไหม
ไอ้เหี้ยตีได้แฟนโคตรดีเลยนุ่มนิ่มโคตรดีเลยไอ้เหี้ย
มีใครด่าทั้งนั้นแหละ
ไอ้นุ่มนิ่มโคตรดีเลยนะไอ้เหี้ยหาเงินมาจ่ายให้เด็กเหี้ยนี่มาทำเหี้ยอะไรบ้างวะวันวัน กูเห็นแม่งยืนที่กระดาษเขียวทำไมมันมีแฟนดีจังวะไอ้เหี้ย
ข้าไม่ได้ถือตังค์จริงๆต้องรอพี่แพทเข้ามาก่อน
งั้นข้าก็โดนพี่เฉินแน่พี่เฉินหาว่าโกหก
ฟังไม่รู้เรื่อง
พี่เฉินหาว่าข้าโกหก
ทำไมอ่ะเราแบบว่าโกหกบ่อยจนพี่เฉินไม่เชื่อใจเลยเหรอ
ก็ข้าบอกว่าข้ามาเอาเงิน แต่พี่เฉินบอกว่าไปนาน
พี่โทนี่อยู่หรือเปล่า
พี่โทนี่ไม่อยู่
แต่พี่เกียร์อยู่
ใช่
และพี่จอนก็น่าจะอยู่
เชี่ยกู ใช่เหรอสองปีเลยเหรอ ใช่เหรอไอ้ตีมก่อนนุ่มนิ่มมาสองปีแล้วเหรอ เย็ดเข้ ไม่น่าถึงดีกับมันนัก ไอ้เหี้ยไม่อยู่จ่ายเงินแก๊งให้ เชี่ยดีจังวะ กูไอ้เหี้ยตีวันมันทำเหี้ยอะไรวะมันทำไมมันกูว่ามันไปจีบมันตอนไหนวะ อ๋อเหรอ เชี่ยแน่นอนว่ะไอ้เหี้ยคุณหนูเหี้ย ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
ฮัลโหลซัน ซันเขาขอเบอร์พี่เฉินหน่อยสิ ฮะ เป็นแก๊งภาษาอะไรเคพี่บังอยู่แค่นี้แหละ
บังชู
แป๊บนึงค่ะคุยให้
เฮียนะเฮียเฮียนะ
ฮัลโหลพี่บังคะ
เฮีย เฮียแน่นอน
พี่บังอยู่ไหน พี่บัง เออ เออมีเบอร์พี่เฉินไหมคะ ขอเบอร์พี่เฉินหน่อยได้ไหม ใช่เพราะว่าสตีฟบอกว่าเราโดนพี่เฉินด่าเพราะว่าไม่มีตังค์ส่งแล้วก็ซื้อเพน ซื้อเพนแต่สตีฟบอกว่าจ่ายไปแล้วแต่เนี่ยเขามาเก็บเพนพี่บังจ่ายไปหรือยัง โอเคครับโอเคเดี๋ยวหนูโทรกลับ
พี่สาว
มีอะไรจะพูดไหมแป๊บนึงนะคะขอคุยเรื่องครอบครัวก่อน
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อน ฮัลโหลเดี๋ยวโทรกลับ
พี่รวมกันหมดแล้วเนี่ย
เออแป๊บเดียวจะรีบไป
เร็วๆ
เออ เอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 
เฮ้ยเฮีย
โอ้เขาตายแล้ว
เว้ย เว้ยเอ้ย
อย่ายุ่งครับ
อย่ายุ่งครับด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
เหี้ยแม่เฮียแล้วงานเนี้ยเฮียของแท้ เฮียของแท้ เฮียทำไมดุ๊กนี่มันโหดจังวะ
เอ็งโกหกข้าอีกแล้ว ไม่เลิก
อะไรยำเลย งานงานนี้
หลอกทุกคัน
อะไร อะไรยำขโมยรถด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย มันสลบห้ามพูดด้วย เอ๊ อี ดี
อะไรนะ
เอ ดี
ใช้ทำไมแพง
ใช้เหอะขอร้อง เอ อี ดี
ไม่แต่ถ้าปล้นมันก็ตำรวจมานะ
ไปเอาที่ตู้เถอะ
ก็ได้
ขอร้อง
แล้วเองจะโกหกทำไมอ่ะ
ขอร้อง
กำลังไป
เออนี่มันจะเฉลยแล้วเนี่ย
เอาศพแอบก่อนรอตรงนี้นะ
ไม่ถ้าคุยกับคนรู้จักอะมันได้แต่คนรู้จักก็ต้องให้พูดนะก็คืออนุญาตให้พูดได้ไหมวะ
นี่
เสียโขดซะด้วยเฮียเอ้ย ผมว่าเดี๋ยวผมขโมยรถผมขับหนีไปเลยดีกว่าวะ เฮ้ยแต่จริงมันได้แฟนดีว่ะไอ้เหี้ยไม่ได้แฟนดีจริงว่ะ ดีเลยอ่ะผมยอมรับว่าดีเลยนะ ไอ้เหี้ยจ่ายเงินให้ด้วยทำเหี้ยอะไรก็ทำให้ไอ้เหี้ยดีสัตว์ ไอ้เด็กเหี้ยนี่มันได้แฟนดีจังวะ ไอ้เหี้ยเป็นผู้หญิงดีสัตว์อะคือดีแบบดีมากเลยนะ คือจากที่ผมเคยเล่นกับผู้หญิงหลายคนมามันถามว่าดีไหมก็ดีมันมารีก็ดีแต่ว่า นี่มันนี่ไอคนคนนี้เขาก็ดูดูดีอะเข้าใจป่ะหมายถึงว่ากับถ้าเทียบกับแบบว่าไอ้เทียบติ๊บมันแบบว่าวันวันมันไม่ได้ทำอะไรอะนะ ก็ถือว่าดีอะ เออคอยสอนด้วยนะก็ดีนะ หมายถึงว่ายอมจ่ายเงินแก๊งให้ด้วยผมคิดดูผู้หญิงที่อะไรจะมาจ่ายเงินแก๊งให้วะถูกปะไอ้เหี้ยแสนหนึ่งหาของเขาเองไม่พอต้องมาหาเผื่อมึงด้วย ไอ้เหี้ยแน่นอนว่ะ คนดูขอเยี่ยวนะขอเยี่ยว
แล้วก็เอามาคืนด้วยนะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับพี่บิลลี่ คะ ข้าวเหรอเอาเท่าไหร่ เอาอย่างละร้อยใช่ไหม โอเคครับ ไม่อยู่เหรอ แล้วก็มาตรงนี้แล้ว น่าโดนอุ้มให้ของหายซะมั่ง ตรงนี้ไม่ใช่แลนเขียวนะโว้ย โอเค ไปไม่บอกไม่กล่าว
โอเคขอบใจ ไป ไปเร็ว แล้วรถอ่ะ
ของคนอื่นเขาอะดิ
ขโมยมาเลย ไปเร็ว
นู่นน่ะ
เร็ว
แล้วเขาจะด่าปะเนี่ย
เออเร็ว
เมื่อกี้ยังขโมยไม่น่าถามเขาจะด่าหรือเปล่า
รอบแรกก็ไม่สำนึกผิดแต่รอบนี้สำนึกผิดนะ
สำนึกแล้ว เดี๋ยวพี่ได้จะบอก
ไม่ ฮัลโหล
รอบหนึ่ง
โอเค
ถ้าบอกสัญญาจะไม่โกรธ
ทำไมมันร้ายแรงมากเลยเหรอ
สัญญาก่อน
ถ้าถ้าไม่ใช่เรื่องผู้หญิงก็โอเค
แล้วถ้าเป็นเรื่องผู้หญิงอะ
ลงรถไปเลยไป
ล้อเล่นล้อเล่นถามดู
โอเค
<laughs> เดี๋ยวเราเจอพวกเยี่ยบางก่อนเดี๋ยวดูเราเจอพวกเยี่ยบางก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยข่าวมากู ไอ้เหี้ยแม่งข่าววะ
ล้อหนึ่ง ล้อดิ
ฮัลโหล
เออว่าไง
เฮียอยู่ไหนอ่ะ
มาแล้วอยู่กระดาษกระดาษแดง
มาแล้วเหรอ
เออ
โอเค
ว่าไง
รอ รอไว้รอก่อนแป๊บนึงรอก่อน
โอเค
อุ้ย
เชี่ยใครเห็นก็ว่าตาย
พี่เฉิน
เออว่าไง
พี่
เออ
พี่ให้ไอ้เคิร์นเรียกผมว่าป๊าป๊า
ก็ดีแล้วนี่
พี่ทำเพื่ออะไรวะ
เอ้า ก็
ฮะ
ก็มึงเป็นพ่อมันไม่ใช่เหรอ
พ่ออะไร
มึงเป็นพ่อมัน ถูกแล้วทำถูกต้องแล้วน้อง
ไม่ใช่ พี่โค
<laughs> พี่โคตรเดาเลยครับต่อไปพี่โคตรเฮี้ย
อะไรมีอะไรจะบอก
รอก่อนนะบอก
นะ
เดี๋ยวบอกแต่ไม่โกรธนะ
ใช่เรื่องผู้หญิงหรือเปล่า
เดี๋ยวบอก ไม่โกรธใช่ไหมล่ะ สรุปว่าไง
ก็ทำ
ไม่โกรธนะ
ว่ามันร้ายแรงปะ
นิดเดียว
กวนตีน จะเข้าโรงพยาบาลอีกรอบหรือไง
ไอ้เหี้ยกู ไม่ใช่กดผิดกดผิด ฮัลโหล
พี่เฉิน
เออว่าไง
ขอขอเออไม่ไม่คุยกันก่อนขอทรงตึงเลยนะ
เออเออได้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 
โอเคโอเคโอเค
เออเออ กดผิดกดผิดได้หิจะกดเอาหัวคอตก
ไม่โกรธใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ทำไมอ่ะมันร้ายแรงหรือเปล่า
สัญญาแล้วนะ สัญญาแล้วนะ
เออ
วันนี้ข้าคุยกับผู้หญิงสองคนพร้อมกันนะ รับปากกันนะว่าไม่โกรธ
อันนี้คือจริงจังปะ
อ๋ออันนี้หยอกเล่น
โอ้
อันนี้พูดเล่นอันนี้พูดเล่น
โอเค
เมื่อกี้หยอกเล่นเมื่อกี้หยอกเล่น
ไม่แทงและเปลือง เอ อี ดี
อันนี้เอาจริงละ
โอเค
ข้าชื่อเฉินห้าวหนาน
เอ้า
อ่ะเผื่อไม่รู้
เอา เอาแล้ว อ๋อ อ๋อประกาศจับ โอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ โอ้โห
เอาละแต่พันหนึ่งพี่ขอนะ
โอเคครับ
เอานะ ไปการลองเช็คดู
โอเคครับ
ไม่โกรธกันเนาะ
ก่อนครับ
ไว้ไว้
ขอโทษครับเมื่อกี้หนูทำอะไรไปขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไว้ตีมาเดี๋ยวพี่บอกให้นะว่าเราคิดถึง
โอเคครับ
โอเค
เจอกันครับ
ครับเจอกันทุกนิ่ม
พี่เฉินขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมพี่ติ๊บ
ได้ สองสี่
ขอขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
สองสี่เจ็ดสี่สี่ครับ
พี่แล้วพี่นุ่มนิ่มโทร
โอ้ย
สองสี่
ไปขอเบอร์พี่ทำไมไม่รู้
ไอ้เหี้ย
เจ็ดสี่สี่เหรอ
สองสี่เจ็ดสี่สี่
โอเคครับ
ผมนึกว่าพี่นุนีจะโทรไปแจ้งตำรวจด้วยพี่เฉินอยู่ไหน
ใช่เหรอ แล้วมันโทรหาตัวแบบพี่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่เขาโทรมาขอเบอร์ไงผมก็เลยไม่ได้ให้ไป
ใครจะมาขอวะ
รอดูไว้คุยอ่ะ
โอ้โทรไปขอเบอร์พี่เฉินกับซันเพราะว่าหนูจะโทรหาพี่เฉินตอนแรกคิดว่าจะเอาตังค์จริงๆไง
ถ้าโทรมาพี่ก็เอาตังค์จริงนะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้แป๊บนึง
ใจร้าย
<laughs>
งั้นหนูไปก่อนนะคะ
โอเคครับโชคดีครับ
เจอกันครับ
ครับผม
ครับ
ว่าไอ้เบ๊ ไป
หนีคดีเหรอ
หนีคดีดิชิบหายเจ็ดชั่วโมงอะ
พี่เขาสายสะโพกโยกเอวใส่พี่อะพี่คิดดูพี่ยอมได้เหรอ
เออ
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
ไม่รู้ตำรวจก็อยู่ข้างผมเนี่ย
แล้วมึงจะบอกเขาทำเฮียอะไรน่ะ
อ๋ออยากครับพี่เล็
ไอเด็กเวนแค่เนี้ยหมดเลยคำลาก่อน
โอเค
เออ
รออีกนิดนึงไอ้บิลลี่กำลังมา
And how careless we
Yeah.
be.
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.